สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special ครับ คลิปนี้คลิปพิเศษผ่านไม่ได้นะครับ วันนี้เราใช้เวลา สิบ นาทีในการพูดคุยเกี่ยวกับสถิตินะครับทองคำที่เกิดขึ้นในช่วงของเดือนตุลาคมนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวเราไปย้อนดูกันครับว่าเดือนตุลาคมของแต่ละปีย้อนหลังไป สิบ ปีแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ทองคำเนี่ยเลือกที่จะลงหรือขึ้นนะครับและทีนี้นะครับเราก็จะไปดูข้อมูลย้อนหลังสัก ยี่สิบ ปีด้วยนะครับแล้วก็มาหาเส้นค่าเฉลี่ยด้วยว่าเฮ้ยนะครับนะฮะเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นลงนะครับในช่วงของเดือนตุลาตุลาคมเนี่ยนะครับถ้าภาพรวมใหญ่เนี่ยนะครับมันจะขึ้นหรือลงมากกว่ากันเนาะนะครับเพื่อเราจะนำข้อมูลนี้นะครับไปประกอบการวางแผนนะครับและก็การตัดสินใจการลงทุนทองคำในเดือนตุลาคมที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ สืบเนื่องต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เรา recap เดือนกันยายนเนาะซึ่งเราไปดูข้อมูลย้อนหลังนะครับในเดือนกันยายนของ สิบ ปีที่แล้วย้อนหลังเนี่ยนะครับเราจะพบว่านะครับหลายๆปีนะครับในช่วงของเดือนกันยายน สิบ ปีย้อนหลังเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ทองจะลงมากกว่าขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอิงข้อมูลหลายๆปีนะสัก ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าตัวราคาทองคำ megatrend นะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับซึ่งเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็ถือว่าตัว Gold Spot นะครับก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็ถือว่าเป็นไปตาม seasonal ทองคำในรูปแบบทั่วไปนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว เดือนตุลากันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเหลืออีกไม่กี่วันแล้วจะเข้าเดือนใหม่นะครับเรามาดูกันซิว่านะครับข้อมูล สิบ ปีย้อนหลังนะครับกับตัว megatrend หลายๆปีเนี่ยนะครับมันจะมองนะครับในทิศทางเดียวกันหรือไม่ว่าเดือนตุลาคมส่วนใหญ่ทองคำจะมีพฤติกรรมนะครับการเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับเริ่มจากเราย้อนไปนะครับผมในช่วงของปี สองพัน สิบห้า นะครับผมนะ สองพันสิบห้า นะครับผมนะตอนนั้นเองเนี่ยนะครับย้อนหลังไปสัก สิบ ปีเนาะนะครับเราจะเห็นว่า Gold Spot นะครับณตอนนั้นเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวอยู่แถวระดับประมาณ หนึ่งพัน กว่าดอลเองนะนะครับตอนนี้เป็นเท่าไหร่ครับเกือบจะ สี่พัน ดอลแล้วนะครับแค่ประมาณ สิบ ปีกว่าทองขึ้นอลังการมากเลยนะครับผมนะฮะ ในช่วงของประมาณต้นเดือนตุลาคมนะครับผมให้เส้นสีน้ำเงินเอาไว้เนาะนะครับเล่นเส้นสีน้ำเงินอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นตัวสิ้นเดือนตุลาคมนะครับเราก็จะเห็นว่าทองคำจะมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นนับตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมยาวๆไปเลยนะครับแต่จะมีการพักตัวนะครับชั่วคราวบ้างนะครับในช่วงของปลายเดือนนะครับแต่ว่าปิดนะครับตลาดในช่วงของปลายเดือนก็ปิดสูงกว่าต้นเดือนนะครับฉะนั้นนะครับเดือนตุลาคมนะครับปี สองพันยี่สิบห้า เอ่อปี สองพันสิบห้า เนี่ยนะครับทองขึ้นนะนะครับผมนะในช่วงของปี สองพั พันสิบหก ก็เช่นกันนะครับผมนะทองก็ทยอยปรับตัวขึ้นนับตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับตุลาคมนะฮะอันนี้ปิดบวกสูงกว่าต้นเดือนนะนะครับมองขึ้นเช่นกันปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็ถือว่านะครับก็มีการปรับตัวขึ้นในช่วงของประมาณต้นเดือนนะครับกลางเดือนอาจจะมีการย่อลงไปบ้างเนาะนะครับแต่ว่า ปิดนะครับผมก็เฉลี่ยพอๆกันนะครับผมนะก็อาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับคงที่แล้วกันนะปีนี้นะครับ sideway sideway นะครับผมนะในส่วนของตัวปี สองพันสิบแปด นะครับอันนี้ sideway up นะ นะครับเทรนขาขึ้นเลยขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมก็ run ขึ้นไปตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับไปจนถึงปลายเดือนนะครับอันนี้เทรนขาขึ้นเช่นกันนะครับปี สองพันยี่สิบ ครับผมนะฮะก็ถือว่า อ่าอันนี้ลงนะนะครับเพราะปิดปลายเดือนเนี่ยนะครับต่ำกว่านะครับต้นเดือนนะครับผมนะฮะแต่ทิศทางจะมีการปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเสร็จสุดท้ายปิดนะครับอันนี้เทรนขาลงนะครับผมนะในช่วงปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับก็ sideway up ขึ้นตลอดทั้งเดือนเลยขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับอันนี้เทรนขาขึ้นชัดเจนปี สองพันยี่สิบสอง อันนี้เทรนขาลงนะนะครับผมไหลยาวตั้งแต่ต้นเดือนเลย นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะโอ้โหนี่พุ่งฉีบฉิวเลยนะครับผมนะขึ้นมากระหน่ำมากนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ขึ้นมาเช่นกันนะครับผมนะสรุปเลยนะครับหากเราไปดูข้อมูลย้อนหลังประมาณสักสิบปีของทองโลกเนี่ยนะครับเราจะพบว่านะครับประมาณ แปด ใน สิบ ครั้งเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับทองจะมีลักษณะการปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับแล้วก็อาจจะยิงยาวไปถึงปลายเดือนนะครับแต่บางเดือนอาจจะยิงยาวถึงประมาณสักกลางเดือนนะครับผมนะแต่จะมีแค่สองครั้งหรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ทองคำเนี่ยนะครับจะปรับลดลงนะครับนับตั้งแต่นะครับต้นเดือนตุลาคมเลยนะครับฉะนั้นตุลาคมนะครับเราดูข้อมูลย้อนหลังไปสิบปีมองว่านะครับส่วนใหญ่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทองจะขึ้นทีนี้นะครับเราไปดูในส่วนของ Mega Trend กันหน่อยนะครับผมนี่คือข้อมูลนะครับย้อนหลังนะครับประมาณ ยี่สิบห้า ปีเนาะนะครับถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของกราฟที่แสดงการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเป็นค่าเฉลี่ยนะครับตั้งแต่มกราคมจนถึงธันวาคมแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าในช่วงของตุลาคมนะนะครับมันจะ มีการเร่งตัวปรับตัวขึ้นนับตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับแต่พอไปถึงประมาณสักกลางเดือนนะครับอาจจะมีการย่อนะครับผมนะก็คล้ายๆกันเนาะนะครับแต่ปลายเดือนก็มีสปีดมี speed ปรับตัวขึ้นนะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าจุดต่ำสุดมันจะอยู่ที่ประมาณต้นเดือนนะครับผมแล้วก็จุดสูงสุดจะอยู่ที่ปลายเดือนนะครับฉะนั้นทั้งข้อมูลย้อนหลังสิบปีก็ดีนะครับย้อนหลังไปประมาณสักยี่สิบห้าปีก็ดีนะครับก็ บ่งบอกว่า seasonal ส่วนใหญ่ในช่วงของเดือนตุลาคมนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับทีนี้เรามาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับว่านะครับในช่วงของตุลาคมเนี่ยมันจะมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ทองคำเนี่ยขึ้นได้บ้างนะครับถ้าเกิดเราดูในส่วนของข้อมูลนะครับที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับปรากฏว่าในช่วงของเดือนตุลาคมมันจะมีการประชุมเฟดเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็คือในช่วงของประมาณวันที่สามสิบตุลาคมนะครับหากตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกานะครับที่จะมีการประกอบประกาศนับตั้งแต่ต้นเนี้ยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นตัวเลข non-farm ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับผมนะถ้าออกมาแย่ยับหมดนะครับผมนะปัจจัยแบบนี้มันจะสนับสนุนให้เฟดนะลดดอกเบี้ยได้นะครับซึ่งตอนนี้นักลงทุนมองว่า แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองว่าเฟดน่าจะมีโอกาสลดดอกเบี้ยได้อีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมนะครับแบบนี้แหละมันจะทำให้ทองคำนะครับ action เหมือนประมาณวันที่สิบแปดนะครับกันยายนที่ผ่านมานั่นเองนะคือทองนะครับเลือกที่จะปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองนะครับฉะนั้น fund ใหญ่ของเดือนตุลาคมนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของที่นักกระแสนะครับณคาดการณ์ตอนนี้นักลงทุนมองว่าน่าจะลดดอกเบี้ยได้อีกประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนมันจะทำให้ดอลลาร์มีโอกาสอ่อนค่าลงได้นะครับถ้าเกิดดอลลาร์อ่อนนะครับทองคำก็จะมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นนะครับฉะนั้นนะครับผมนะถ้าเกิดว่าท่านสังเกตเลยว่าถ้าเกิดตัวเลข non-farm นะครับในช่วงของประมาณต้นเดือนนะฮะตุลาคมนะครับผมนะฮะ ที่จะมีการประกาศขึ้นในช่วงของสัปดาห์หน้าเนี่ยวันศุกร์สัปดาห์หน้าถ้าอัตราการว่างงานนะครับตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับออกมาแย่ยับหมดนะครับผมนะตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้เฟดจะลดดอกเบี้ยได้นะครับแบบนี้ทองมันจะไม่ค่อยลงละมันจะค่อยๆปรับตัวขึ้นนะครับจะ action ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนในช่วงของกันยายนเลยนะครับที่อุ๊ยนะครับจะมีกระแสว่าจะลดดอกเบี้ยนะครับในวันที่สิบแปดกันยายนแต่เราจะเห็นทองคำปรับตัวขึ้นตั้งแต่นะฮะต้นเดือนกันยายนเลยนะครับภาพมันจะเป็นแบบนั้นนะนะครับผมนะฉะนั้นสัญญาณในการเข้าไปซื้อเนี่ยนะครับอาจจะรอดูในส่วนของตัวเลข non-farm ก็ได้ที่จะมีการประกาศในช่วงของวันที่หนึ่งวันที่สามนะครับตุลาคมถ้าตัวเลขแรงแรงงานย่อยยับหมดนะครับแบบนี้ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นที่เฟดจะลดดอกเบี้ยได้แบบนี้จะมองทองขึ้นต่อก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เทรนด์เดือนตุลาคมนะครับมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นไปได้นะครับผมแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าตัวเลขเนี่ยนะครับส่วนคาดการณ์นะครับโอ้โหตัวเลขแรงงานออกมาดีเหลือเกินนะครับทองก็พร้อมที่จะปรับฐานเช่นกันจุดนี้ต้องพึงระวังไว้ด้วยนะครับแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจส่วนใหญ่นะครับบ่งบอกว่ามันจะขึ้นเดือนตุลาคมแต่เราต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะครับฉะนั้นการเผื่อใจผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยติดจุด เอส แอล ไว้ด้วย buy ได้ไม่ติดแต่ต้องมีจุด stop loss นะครับเพื่อป้องกันนะครับในการ ขาดทุนเนาะนะก็ติดดอยยาวๆนะครับผมนะฮะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับเราอยากจะให้เช็คดูในส่วนของตัวเลขแรงงานในช่วงของท้ายสัปดาห์นะครับถ้าตัวแรงงานออกมาแย่นะครับเสร็จแบบนี้นะครับมันจะทำให้น้ำหนักในการคาดการณ์ในการลดดอกเบี้ยของเฟดมีสูงขึ้นนั่นเองประกอบกับถ้าเกิดว่าในช่วงของต้นสัปดาห์สงครามต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางนะครับยุโรปนะครับผมนาโต้รัสเซียยูเครนไม่จบนะครับและมีแนวโน้มปะทุรุนแรงต่อนะครับตรงนี้เองจะทำให้ในส่วนของราคาทองคำไปต่อได้ในช่วงของเดือนตุลาคมนะครับผมนะฉะนั้นนะครับผมก็ ฝากข้อมูลไว้ประมาณนี้เนาะว่าเฮ้ยนะครับจากข้อมูลส่วนใหญ่ที่เรามาวิเคราะห์เนี่ยนะครับตุลาคมส่วนใหญ่ทองจะขึ้นเนาะนะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะครับผมไม่ขึ้นไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ราคาทองคำอาจจะมีการพัก และไปต่อได้นะครับ เพราะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมนะฟันหลักๆนะครับหรือเราว่าธนกิจเองเนี่ยก็ยังมองว่าทองคำน่าจะมีโอกาสไปต่อไม่ว่าจะเป็นค่าย เจ พี Morgan นะครับที่ยังมองทองเนี่ยนะครับไปต่อนะครับในปีหน้าถึงระดับประมาณ สี่พัน นะครับ Goldman Sachs มองอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์เลยนะนะครับแล้วก็ในส่วนของ ยู บี เอส ก็ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับ สี่พัน ดอลลาร์สำหรับ เอ เอ็น ซี นะครับน่าจะมีโอกาสนะถ้า สี่พัน ดอลลาร์นะครับแปลว่าทองคำน่าจะมีโอกาสปรับตัวจากราคาปัจจุบันราคาปัจจุบันตอนนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมครับถ้าจะปรับตัวขึ้นต่อไปอีกถึงประมาณสัก สี่พัน ดอลลาร์เนี่ยนะครับผมนะก็มีโอกาสที่ทองไทยจะขึ้นอีกประมาณสัก สามพัน บาทนะครับในเบื้องต้นนะครับผมนะนะถ้าเกิดไป สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ก็อาจจะเป็น หกหมื่นห้าพัน ได้นะครับผมนะฉะนั้น หกหมื่น กับ หกหมื่นห้าพัน ไม่น่าจะไกลนะครับฉะนั้นจังหวะที่เราทำได้นะครับถ้ามีจังหวะย่อก็ทยอยแบ่งเข้าไปเก็บนะครับทยอยสะสมหรือใช้เทคนิค buy the dip นั่นเองหรือทยอยเมื่อราคาอ่อนตัวลงนะครับราคาในการเข้าซื้อไม้ละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน นะครับในการแบ่งไม้เข้าไปรับนะครับนะฮะก็ไม่ได้ให้เชียร์ซื้อทีเดียวเนาะนะครับกระจายนะครับเข้าไปซื้อนะครับผมนะแล้วก็เกิดว่าในส่วนของทางเทคนิคแล้วเนี่ยนะครับยังสามารถยืนเหนือได้ สามพันเจ็ดร้อย อย่างแข็งแกร่งนะครับก็ยังมองว่าลันได้ไปต่อแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันหลุด สามสิบเจ็ด นะครับก็อาจจะมีการพักฐานลงมา สามพันหกร้อย สามพันห้าร้อย บ้างนะครับแต่ก็ยังมองว่าเป็นการย่อเพื่อไปต่อเป็นจังหวะดีในการซื้อทองคำนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับเทรนด์นะครับที่เรามองนะครับในช่วงของถึงตุลาคมจากข้อมูลสถิตินะนะครับฉะนั้นหน้างานนะครับต้องไปดูปัจจัยอีกทีว่ามันจะมีปัจจัยอะไรที่เอื้อเป็นแบบนั้นได้บ้างนะครับก็ไม่ใช่ทุกปีที่เป็นแบบนี้มันเพียงแค่เป็นข้อมูลส่วนใหญ่เอาไว้ guideline เราเฉยๆว่าเฮ้ยนะครับภาพรวมแบบนี้ตาม seasonal นะครับเทศกาลต่างๆอินเดียนะครับจีนเข้าซื้อทองคำ period ช่วงนี้นะครับก็มันเป็นข้อมูลสำหรับ support เนาะนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับนะฮะสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง